สาวสวยจ๋าขยับกันหน่อยแล้ว เอาไปพะโล้ ไปพะโล้ยังอยู่หรือเปล่า ฟังคุยที่เต็มที่เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณไปยัง ทีมงานนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะสองหอตรงนี้ด้วยกันนะครับเดินทางมาอำนวยความสะดวกสำหรับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวฮะขอบคุณอย่างสูงครับ รวมถึงขอบคุณไปยังทีมงานอพปรนะครับทุกท่านเลยทีเดียวครับขอบคุณอย่างสูงเช่นเดียวกันฮะ ไหนเรามายกย้ายเพลงนี้สิ สาวๆก่อนที่จะรักใครชอบใครถามพี่ๆเขาหน่อยว่าเขาไม่มีหรือเปล่า โดยเฉพาะที่มาไลฟ์สาวไลฟ์เนี่ยถามเขาหน่อยครับมีเมียหรือเปล่า เมียก็ตอบมาแล้วถ้าเมียมี เมียก็ได้นั่งรถมาฮะ เมียไม่มาแสดงว่าเมียตายแล้ว <laughs> ไอ้เขาว่าวันนี้มีทะเลาะกันแน่เลยพี่โก เช